สวัสดีครับอีสานนักล่านะครับ วันนี้จะมารีวิวโฟมล้างรถนะครับ รถบรรทุกรถบัสรถอะไรนะครับสำหรับไม่ต้องถูนะครับ สบายสบายนะครับ พวกรถบรรทุกนะครับ ไม่ต้องถู ฉีดโฟมใส่ก็รอประมาณสัก2 นาทีครับ ก็ล้างออกนะครับ
'Cause I'm really
ดู สภาพ
you
โอ้เบิงเบิงเบิง
when I'm looking pictures of you.
นี่ สภาพก่อนล้างนะครับนี่ก่อนล้าง
I remember moments and my heart feels like new.
เดี๋ยว น้ำยา ล้างรถแบบไม่ต้องถูนะครับ
You've been a big surprise. My soul now feels alive.
เนี่ยสภาพ
And now I know the thrill to fall in love.
เดี๋ยวดูรอบรถก่อน
'Cause this is real love.
ปุ๊บ
I know it's real love.
ยาล้างรถแบบไม่ต้องถู
Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love,
ครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ
I'm feeling real love.
สภาพนะครับน้ำยาล้างรถ ไม่ต้องถูนะครับยังไง
In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone.
นี่ครับขาวจั๊วครับผม นี่ครับขาวไหมครับ
It's a beautiful day outside, yeah. You know how to make it shine.
นี่ครับ โอ้ขาวเลย
You know that I'll be there for you, because you're everything.
ครับมาดูครับเนี่ย Diamond Foam นะครับเนี่ยครับเนี่ยวันนี้เราจะมาล้างรถด้วยไอตัว Diamond Foam เนี่ยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเราลองดูครับ ว่ามันจะล้างดีล้างสะอาดไหมนะครับ วิธีการผสมนะครับ น้ำ800 ml ครับน้ำยา200 ml ครับโดยเทพโดเทไปเลยครับ เทไปนะครับ อาจารย์โดกำลังฉีดนะครับน้ำยาครับล้างไม่ต้องถูครับผม ฉีดใส่เลยไม่ต้องถู นะครับ ล้างรถ6 ล้อเนี่ยไม่ต้องถูครับเดี๋ยวท่านอาจารย์โดจัดการให้ดูนะครับฉีดน้ำยาใส่ไปเลยครับเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยดำๆเนี่ยครับ เนี่ยครับฉีดเป็นโฟมไปเลยครับ เนี่ยครับฉีดเข้าไปเลยครับ เนี่ย คราบดำๆนี่ครับเดี๋ยวออกหมดเลยครับเดี๋ยวอาจารย์โดทำให้ดู นี่ครับเนี่ยดำๆนี้โอ้ล้ออย่างนี้ครับเนี่ย ดำๆนี้ไม่ต้องถูเลยครับ เนี่ย แบบนี้เลยครับ น้ำยาล้างรถ แบบไม่ต้องถูนี่ครับเนี่ยก่อนล้างครับเนี่ย ล้างอาจารย์โดจัดให้ ดูครับดูสภาพครับโอ้เบิงนี่ สภาพก่อนล้างนะครับนี่ก่อนล้าง เดี๋ยว น้ำยาล้างรถแบบไม่ต้องถูนะครับ เนี่ยสภาพ เดี๋ยวดูรอบรถก่อน ปุ๊บ ยาล้างรถแบบไม่ต้องถูเนี่ยครับฉีดใส่เลยครับเนี่ย ละลายกัดออกครับฉีดเสร็จก็ฉีดออกเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ยาล้างรถครับผมแบบไม่ต้องถู นี่ครับผม ของ Nanonice ลองดูครับเนี่ย นะครับนี่ครับเนี่ยดูดูดูครับเนี่ย ฉีดไปในขาวจั๊วเลยครับเนี่ยดูครับโอ้โหไม่ต้องขัด สำหรับคนขี้เกียจโดยเฉพาะ โดบอกไม่ต้องถูครับเนี่ยครับฉีดออกไปเลย เนี่ย ฉีดโฟมใส่ก็รอประมาณ5 นาทีครับ ล้างออกครับผม นี่ครับขาวจั๊วเลยทีเนี้ย ดูครับจากเปื้อนๆเมื่อกี้นี่ออกหมดครับทุกคราบ สบายไม่ต้องถู ขาวสะอาดหมดจดนะครับ นี่ ดูเลยครับดิขาวไหม ไม่ต้องถู คนล้างก็สบายครับโอ้นี่ ฉีดเข้าไปเลยครับขาวจั๊วเลยครับเนี่ยพี่น้องโอ้ดูครับดูดู สะอาดเอี่ยมอ่อง ไม่ต้องถูครับไม่ต้องถู ขอให้มีเครื่องอัดฉีดก็พอ ไม่พูดมากครับเจ็บคอนี่ ยาล้างรถแบบไม่ต้องถู นี่ครับฉีดไปก็ขาวไปเลยครับเนี่ยโอ้ ครับดำๆอย่างนี้นี่ เดี๋ยวให้เทพโดฉีดให้ดู เทพโดฉีดตรงนี้ให้ดูหน่อยนี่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  เอา นะครับฉีดลงไปเลยโอ้ ขาวจั๊วไปเลยครับนั่นไงโอ้ยสบายจะตาย ตามซอกตามมุมเดี๋ยวเอานี่อีกอันหนึ่งนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็บอกมันออกจริงหรือเปล่าวะ โอ้เนี่ย เนี่ยออกจริงหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ต้องถูโอ้ย ไงอ่ะ โอ้ ฉีดไปเลยครับฉีดไปเลยฉีดไปให้ทั่วเลยครับ พอพอ อ้าว ฉีดออกเลยครับขาวจั๊วะ โอ้ขาวแล้วครับขาวจั่วเลยครับโอ้ยไม่ต้องถู สบาย ไหม โอ้ฉีดไปแล้วครับฉีดฉีดครับฉีด ขาวเลยครับนี่ไม่ต้องถูสบาย ฉีดไปแล้วครับ จะละลายออกไปเลย ขาว นี่ครับโอ้ไม่ต้องถูเลยครับสบาย โอ้ ครับขาว ฉีดโฟมใส่ก็ฉีดน้ำออกเลยครับ ถ้าสกปรกหน่อยก็ทิ้งไว้สัก5 นาทีครับโอ้นี่ครับขาวเลยครับไม่ต้องถู ต้องใช้ไม้ครับขอให้มีเครื่องอัดฉีดนี่ครับ เห็นไหมครับโอ้ ออกมาเลย นี่โอ้นี่ครับ เห็นไหมครับนี่รอยฉีดออกไปเลย โอ้สบาย นี่ครับ สายรถบรรทุกนี่ครับฉีดออกไปเลยไม่ต้องถูไม่ต้องขัด โอ้ นี่ครับขาวจั๊ว ฉีดออกแล้วครับหลังฉีดออกเนี่ยขาวจั๊วเลยครับเนี่ยไม่ต้องถู ต้องขัด ไม่กิ๊ก เดี๋ยวฉีดโฟมเลยนะครับเนี่ยรถเป็นเปื้อนนี่นะครับเนี่ย ฉีดโฟมแล้วก็ฉีดล้างออกเลยครับ ขอให้ฉีดโฟมไม่ทั่วนะครับเนี่ย นี่ครับฉีดโฟมให้มันขาว นี่ครับฉีดใส่เลย นี่ ฉีดใส่เนี่ยครับรถเป็นเปื้อนนี่แหละ ไม่ต้องถู นี่ครับฉีดใส่เลย ฉีดให้ทั่วครับนี่ครับโฟมขาวจั๊ว ทั่วครับทีนี้ ฉีดแล้วก็ล้างออกเลยครับฉีดออกเลยขาวไม่ต้องถู เดี๋ยวนี้ให้ ท่านอาจารย์ดูครับล้างอยู่ แล้วคอยดู ตอนนี้กำลังฉีดโฟมอยู่นะครับ ฉีดโฟมให้ทั่วพอ ใส่วิ่ง ถึงแล้วตัวฉีดออกแล้วครับ อ้าวนี่ครับขาวไหมครับขาวสวยไหมครับ ขาวใสปิ้งเลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องถูเลยครับเนี่ย เอาให้ฉีดก็พอ เกิดนะครับอย่าให้ อาจารย์ดูฉีดให้ดูดูฉีดตรงนี้หน่อยเนี่ย เหล็กเนี่ย นี่ครับดูครับนี่ขาวไปเลยเนี่ย เป็นไงล่ะครับ ไม่ต้องถูครับผม ฉีดใส่ก็ล้างออกเลย2 ถึง 5 นาทีแล้วแต่ รถนะครับว่าถ้ามันมีเปื้อนพวกคราบน้ำมันเนี้ยก็2-3 นาทีครับนี่ครับขาวเลยครับเนี่ย ดูครับเหล็กกัน นี่ครับ ขาวใสปิ้ง นี่ครับ อันนี้ฉีดล้างแล้วครับนี่ครับ ข้างหลัง เดี๋ยวข้างหน้าครับเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยเนี่ยครับข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ายังไม่ล้างนะครับเนี่ย นี่ครับ ข้างหน้ายังไม่ล้างนะครับเนี่ย ดูครับดูเปรียบเทียบกันเลย นี่แหละแจ๋ว ฉีดนะครับให้มันทั่วพอแล้วก็ล้างออก เนี่ย ไม่ต้องถูนะครับ ฉีดใส่ก็รอ2 ถึง 5 นาทีแล้วก็ฉีดออกเลยครับขาว ไม่ต้องถู นี่ครับขาวเลยครับเนี่ยขาวจั๊วเลยครับไม่ต้องถู สำหรับรถบรรทุกนะครับ สบายสบายเลยครับไม่ต้องถู เอานี้ครับฉีดด้านข้างแล้วนะครับนี่ครับดูครับดู นี่ครับ เริ่มใหม่ขึ้นมาแล้วครับใหม่ขึ้นมาทันทีครับผม ยาไม่ต้องถู ฉีดเข้าไปนี่ครับเนี่ยใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย แล้วข้างเดียวเนี่ยครับ ดูครับดูขาวไม่ต้องถูสบายสบายครับ สนใจสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์นี่นะครับผม ล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ สภาพนะครับน้ำยาล้างรถไม่ต้องถูนะครับเป็นยังไง นี่ครับขาวจั๊วครับผม นี่ครับขาวไหมครับ นี่ครับโอ้ขาวเลยครับนี่ครับไม่ต้องถูนะครับ ยาล้างรถไม่ต้องถูครับผมเนี่ยครับหลังจากล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เป็นไงครับ นี่ครับเนี่ย ในข้างหลังนะครับ นี่ครับผมนี่ครับเป็นไงครับเนี่ย น้ำยาล้างรถไม่ต้องถูนะครับ เนี่ยครับ แค่ฉีดก็ออกครับผมนี่ครับนี่ ยังไงบ้างครับ ใสไหมครับขาวนะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับดูที่ ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ นี่ครับผมนี่ครับ ยาล้างรถไม่ต้องถูนะครับครับนี่เป็นไงครับเป็นไง ขาวไหม ไม่ต้องถูนะครับตัวนี้น้ำยาตัวนี้ไม่ต้องถู ครับผม ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่า ลืมกดไลค์กด
'Cause I'm a real in love with you.
แชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
When I'm looking pictures of you,
กับช่องอีสานนักล่านะครับวันนี้จะมารีวิว
I remember moments and my heart feels like new.
น้ำยาล้าง รถครับผม
You've been a big surprise.
ขอบคุณ ครับ
My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free.